ผมให้ชมพระกิ่งองค์สำคัญองค์นี้นะครับ เป็นพระกริ่งเทพวิทยาคม องค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ หรือพระเทพวิทยาคมนะครับ รุ่นบารมี 91 ครับ ผมขออนุญาตประคององค์พระกิ่งให้ชมชัดๆนะครับ มีความงดงามนะครับ คมชัดและเข้มขลังนะครับ เนื้อนะครับเป็นเนื้อออกสีดำนะครับ เป็นลักษณะของ เนื้อรมดำนะครับ ที่มีความงดงามนะครับ เป็นโลหะรมดำนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าผมขออนุญาตหมุนหมุนหมุน รอบๆนะครับ ไปด้านหลังนะครับ ไปด้านหลัง ด้านหลังจะลึกข้อความพระเทพวิทยาคมวงเล็บคูณนะครับ มีโค้ดยันนะตรง สังฆาติขององค์พระด้านหลังนะครับ หรือด้านหลังองค์พระเห็นไหมครับ โค้ด ยันนะนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ มีจุดที่น่าสังเกตนะครับ อยู่หลายจุดและที่ด้านล่างนะครับ อุดแบบนี้นะครับ เป็นกิ่งแบบนี้นะครับ เสียงกริ่งดังชัดเจนมากนะครับ พระกริ่งเทพวิทยาคมบารมี 91 องค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ เป็นพระกิ่งที่มีความงดงาม คมชัดและเป็นธรรมชาตินะครับ สวยงามนะครับ ดูง่ายนะครับ